สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มานั่งพูดคุยกันนะครับ สำหรับที่ หลังจากที่ผมเรียนจบมาแล้วนะครับ เราเรียนจบมาแล้วเราจะทำอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือน ช่วงว่างงานนะครับ เป็น ใช้ชีวิตแบบ slow life ไปเรื่อยๆ ทำอะไรที่มัน รู้สึกว่ามัน support กับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ เราก็ทำนะครับ เพื่อเป็นการตอบสนองให้ชีวิตเรามันมีความสุขมากขึ้นนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะมาพูด เรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับ จบมาแล้วทำอะไรต้องไปทำอะไรอย่างตัวผมนะครับ เรียนครูมานะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของเวลานะครับ ตื่นเช้ามาลงเวลา แล้วก็ทำ หน้าที่ของตัวเองปฏิบัติงาน ก็ลงเวลาออก ในมุมมองนี้ผมก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงนะครับ มั่นคงมีสวัสดิการต่างๆ มี เขาเรียกว่า มีสวัสดิการรองรับในแต่ละ อย่างหลายข้อนะครับ แต่ สำหรับผมผมก็มองว่าไม่ได้ชอบไลฟ์สไตล์แบบนั้น แต่เราจะ มาใช้ชีวิตในการที่เราจะดำเนินชีวิตไปด้วยการที่เราดิ้นรนในแต่ละวัน การทำมาหากินดิ้นรนในแต่ละวันว่าชีวิตเราไม่ได้เอาไปผูกไว้กับมนุษย์เงินเดือนนะ เราอาจจะทำงานขายของออนไลน์ทำนู่นทำนี่ขาย มีกินมีใช้ ก็มีบ้างไม่มีบ้าง ก็จะเปรียบเทียบเหมือนเส้นกราฟนะครับ ที่สำหรับกราฟของคนที่มีเงินเดือนนะครับ กราฟเขาก็จะเป็นกราฟที่เป็นระดับคงที่นะครับ เป็นระดับแนวเดียวนะครับ เป็นกราฟแบบยาวไปแนวเดียวนะครับ ไม่มีขึ้นไม่มีลงนะครับ เพราะรายได้เขาตายตัว แต่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในแบบนั้นนะครับทำงานฟรีแลนซ์ทำงานเกี่ยวกับบริษัททำงานเกี่ยวกับที่มันมีความเสี่ยงสูงในการที่จะโดน drop เงินเดือน หรืออาจจะในเดือนนั้นโบนัสขึ้น อาจจะได้เงินเยอะ ซึ่งเส้นกราฟมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะมีขึ้นมีลง บางทีก็ดิ่งลง บางทีก็ดิ่งขึ้น บางทีก็อยู่ในระดับคงที่ หรือเขาเรียกว่าอิ่มตัวนะครับ แต่ในมุมมองของผม ผมก็มองว่าในการใช้ชีวิตแบบที่เป็นอิสระที่สุดสำหรับตัวผมนะ อันนี้ทัศนคติของตัวผมนะครับ ก็ใครเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าคนเราคิดได้หลายมุมมองหลายแบบ แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็มองว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระไม่มีกรอบเวลามาปิดกั้นในการที่เราจะใช้ชีวิตไปแบบตาม slow life ตามสไตล์ของเรานะครับ อันนี้มันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับซึ่งผมตอนนี้ผมกำลังค้นหาตัวเองอยู่ว่าเราจะเดินไปสายนั้นดีไหมหรือเราจะเดินไปในสิ่งที่เราชอบอยากทำอะไร มันก็จะมีปัจจัย อื่นหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องไหนจะเรื่องครอบครัวไหนจะเรื่องปัจจัยรายได้ทำอะไรอยู่ทำไมจบมาแล้วไม่ไปสอบไม่ไปทำงาน นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่เราจะต้องข้ามไปให้ได้ เพราะเราเลือกแล้วว่าเราจะดำเนินชีวิตของเราในรูปแบบไหนนะครับ เราก็ต้องดิ้นรนแล้วก็สู้ เพื่อการอยู่รอด ซึ่งผมมองว่ามนุษย์เนี่ยมันถึงที่สุดของที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการดิ้นรนหรือเอาชนะอุปสรรคในแต่ละมุมมองของแต่ละคนไปนะครับ ปัญหาที่เข้ามานะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับเอาแหละนั่นแหละผมก็ มาพูด ให้เพื่อนๆนะครับ คิดตามหรือว่าใครมีข้อคิดแตกต่างก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับผมก็ไม่ได้มองว่าทำงานราชการไม่ดีนะทำงานเกี่ยวกับทั่วไปไม่ดีนะก็คือขึ้นอยู่ที่2มุมมองนะครับเพราะว่าซึ่งตอนนี้ผมเรียนจบครูมาตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่พูดง่ายๆว่าเตะฝุ่นพูดง่ายๆว่าเตะฝุ่นแต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยไม่ได้ ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าต้องเป็นภาระของใครนะครับนั่นแหละ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ทำตัวให้มีปัญหานะครับ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านผมก็บอกว่าอยู่มอมแม่แม่นะครับ อยู่มอมแม่แม่นะครับก็มีอะไรทำก็ทำไปนะครับเกี่ยวกับขายของออนไลน์ทำเกี่ยวกับศึกษาดูข้อมูลในการขายของออนไลน์รูปแบบการขายยังไงแอปพลิเคชันไหนควรจะทำบ้างพัฒนาให้เราได้ขายอะไรประมาณนี้ก็ศึกษาอยู่ตลอดนี่ครับผมก็จะอยู่ดูอยู่หน้าจอคอม นะครับว่า วันนี้ อยากทำอะไรอยากขายอะไรลองศึกษาดูข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับเผื่อพอดี มันไป ตรงจุดกับที่เราชอบในสิ่งที่เราชอบนั้นอ่ะเราจะทำมันออกมาได้ดีนะครับ นั่นแหละก็อยากฝากเพื่อนๆนะครับว่า คนที่จบมาแล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้กับชีวิตนะครับตอนนี้ผมก็เซเวอยู่บ้านนะครับไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ มีงานเกี่ยวกับช่วยเหลือชุมชนผมก็ไปทำไปช่วยนะครับก็ เป็นชีวิตแบบ slow life ทำตามใจตัวเองโดยที่ไม่ <coughs> เป็นทุกข์ โดยที่ไม่เอาตัวเองไป จำกัดกับ เวลาขององค์กรไหนนะครับตอนนี้ ซึ่งอนาคตมันก็ไม่แน่หรอกครับว่ามันจะ ไปเจอกับ เหตุการณ์ไหนในแต่ละ วันนะครับก็ ทำณตอนนี้ให้มันโอเคที่สุดกับความรู้สึกเราแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมอิงมาจากพี่อาร์มโอน่านะครับที่เขาจะชอบ เวลาผมจะชอบดูคลิปเขานะครับAO Story นะครับผมก็จะชอบดูว่าเอ้ย เวลาเขาออกมาให้ความผมจะชอบดูผมจะกอมาตรงช่วงท้ายคลิปตลอด เพราะว่าเขาจะให้ทัศนคติที่ ดีมากเลยครับสำหรับผมนะครับ ก็ ซึ่ง ผมก็จะชอบดูพี่แกนะครับว่า เวลาแกไปทำงานเกี่ยวกับ อะไรต่างๆ แล้วแกเจอปัญหาอะไรมาต่างๆ เนี่ย แกก็จะเอามาสรุปจบในวิดีโอของแกช่วงท้ายคลิปนะครับ ผม เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในมุมมองแล้วก็ทัศนคติของพี่อาร์มมากนะครับผม อันนี้ถ้าใครดูอยู่ก็อยากฝากถึงพี่เขาด้วยนะครับว่า ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เป็นคนกด Subscribe ให้คุณนะครับ ขอบคุณมากครับ